สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ Happy Birthday วันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม ครบรอบวันเกิด เจ็ดสิบห้า ปี อดีตนายกทักษิณชินวัตร ขออธิษฐานจิต และยกหัวใจพระพุทธศาสนามอบเป็นพรแก่ท่าน เยธัมมาเหตุปัปภวาเตสัง เหตุตถาคโต เตสัญจโย นิโรโทจะเอวังวาที มหาสมโน ธรรมะเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมะเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติทรงสั่งสอนอย่างนี้ ทั้งหลายทั้งปวง ผิดก็ตาม ถูกก็ตาม ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม บุญก็ตาม บาปก็ตาม ทุกอย่างล้วนเกิดจากเหตุ คือการกระทำของตัวเอง การนี้ เจ็ดสิบห้า ปีบรรจบแล้ว ขอสัมมาสติจงมีจงเกิดกับท่าน แจ่มแจ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากเหตุ ฉะนั้นสิ่งไหนทำแล้วเหตุคือสิ่งที่ท่านทำนั้นนำมาซึ่งผลเป็นทุกข์และความวิบัติ ทั้งตัวเองวงตระกูลประเทศชาติ ท่านจงละจงเลิกและจงแก้ไขตรงสิ่งนั้น สิ่งไหนทำแล้วเหตุคือสิ่งที่ท่านทำนั้นนำมาซึ่งผลเป็นสุขไพบูลย์งอกงามทั้งตัวเองวงตระกูลประเทศชาติ ท่านจงทำจงเพิ่มพูนตรงสิ่งนั้นเถิด หลังวันเกิดไปแล้ว ได้ยินโหรวันชัยเขาว่า ดวงท่านอยู่ในฐานราชาโชคไม่ใช่หรือ แต่ก่อนถึงวันเกิดความซวยดูจะกระหน่ำซ้ำซ้อนส่งท้ายท่านหนักหน่อยนะ น้องกลายเป็นศัตรูคู่หูกลายเป็นคู่กัด ไม่มีอะไรที่จะเหมาะเจาะกว่านี้อีกแล้ว เพราะระดับเทวาอย่างท่านก็ต้องระดับอสูรกายอย่างนี้แหละถึงจะคู่ควร เข้าเนื้อเข้าตัวรับมือยากหน่อย หงุดหงิดรำคาญใจเหมือนแมลงวันเกาะปลายจมูก ปัดก็ไม่ไปครั้นตบเลือดก็จะกลบปากกลบจมูกตัวเอง เฮ้อต้นไม้พิษเจอผลไม้พิษจากต้นตัวเองมันก็เงี้ยทำไงได้ เหตุนั้นผมก็ต้องอวยพรให้ท่านอีกสักบทพระคาถา ยังกัมมังกริสสันติกัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายทาภวิสันติ กรรมใดทำเอาไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป จักต้องเป็นผู้ได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป ตะถตานะตะถตา กากีนังทั้งนั้น ทักษิณก็อดีตพันตำรวจโท คำรณวิทย์ก็อดีตพลตำรวจโท และเฉลิมก็อดีตร้อยตำรวจเอก ยังกัมมังกริสันติ ก็ทำกรรมอะไรต่อกันไว้ล่ะ ตอนนี้จึงเห็นสองต่อหนึ่ง พลตำรวจโทคำรณวิทย์กับร้อยตำรวจเอกเฉลิม ออกมาสาวไส้สาวพุง หนึ่งนายทักษิณออกมากอง ทั้งเลือดทั้งหนองเฟะ เห็นแล้วอยากกินต้มตือฮวนขึ้นมาติดหมัด ตอนดีกันก็เข้ามุง ดูหนังสี่จอ สองต่อสอง แต่พอโกรธกันกี่ท่าต่อกี่ท่าในมุ้งโพลธนาให้ชาวบ้านรู้หมด เรื่องนี้ต้องให้ชื่อว่า บุญคุณต่างทดแทน เมื่อแค้นก็ต้องล้าง ผมก็เลยพลอยได้เพลิดเพลินจำเริญใจไปด้วย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกว่า ผมอยากให้พรรคเพื่อไทยไล่ผมออกเร็วๆ การเมืองจะได้สนุก แค่คนไปเยี่ยมพลตำรวจโทคำรณวิทย์ แล้วถูกไล่ออกก็ให้มันรู้ไป นั่นคือความทุกข์ของผม ที่เขาไม่ขับ จิตใจผมสะอาดไม่เคยชั่ว ไม่เคยสร้างตนเองให้ร่ำรวยในทางการเมือง ผมเคยสร้างมนุษย์บางคนจากที่ไม่มีอะไร จนร่ำรวยร่ำรวย ผมไม่อยากบอกชื่อ แต่ทุกคนคงรู้ ช่างแย่แล้วก็ไม่มีใครเกินนักข่าว เห็นร้อยตำรวจเอกเฉลิมเครื่องฟิตติดง่ายก็เอาเลย ความสัมพันธ์กับทักษิณขณะนี้ยังถือว่าดีหรือไม่ ฉลามสภาควับทันที ชื่อยังไม่อยากได้ยิน ไม่มีแตกหัก เขาจะมาแคร์อะไรกับผม แต่พร้อมดีเบต ตอนที่อยู่ต่างประเทศก็คุยกันตลอด ไม่คุยกันก็ตอนที่กลับมานี่แหละ ผมไม่อยากเปิดประตูความสัมพันธ์ หากพูดว่าใครมีบุญคุณต่อกัน ไม่มีใครรู้ แต่ผมรู้ ฟ้าดินรู้ ใครมีบุญคุณกับใคร คนที่พร้อมจะดีเบตด้วยมีแค่นายทักษิณใช่ไหมครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ไม่เช่นนั้น ใครจะรู้ประวัติเดิมของกันและกัน นอกจากผม ใครจะรู้ว่านายทักษิณเคยไปนั่งที่อสมทไปเช่าเวลา นอกจากผม ใครจะรู้ว่าใครเป็นคนอนุมัติสัมปทานเคเบิลทีวี ไอ บี ซี ให้นายทักษิณ ไม่มีใครมีบุญคุณต่อกัน และที่พูดก็ไม่ได้เพื่อเอาบุญคุณ แต่ถ้ามีการดีเบตจะสนุก วุ้ย พี่ท่านก็ทอมตัว แค่นี้ก็สนุกจะตายชัก โทรทัศน์แทบทุกช่องออกข่าวซ้ำไปซ้ำมาตั้งแต่เย็นวานซืนจนข้ามวันมาอีกคืน ก็ยังเวียนฉาย ทำเอาหนังอาม่าร้องอ้วชีช้ำ ยิ่งที่ฟันธงรัฐบาลนี้เจ๊งอยู่ไม่ได้ เพราะพกปืนคนละกระบอก แต่เป็นปืนพลาสติกนั่นนะ นายกเศรษฐาสะดุ้งตกเตียงเลยรู้ไหม นี่ถ้าผมเป็นพลตำรวจโทคำรณวิทย์นะ ขอบอกเลย ได้ใจผมไปร้อยกะโหลก ที่พี่เหลิมและหลานวันแตกหักกับพรรคเพื่อไทยและทักษิณ ก็เพราะเลิฟคำรณวิทย์คนนี้ เช้าวาน พลตำรวจโทคำรณวิทย์เข้าสายในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของคุณหมาแก่ตอนหนึ่ง คุณหมาแก่ถามว่า ยอมต่อสายไปถึงทักษิณเพื่อเคลียร์อะไรต่อมิอะไร เคลียร์ให้กับวันอยู่บำรุงนะครับ มีสักแว็บที่อยากทำอย่างนั้นไหม เจ้าของสโลแกนมีวันนี้เพราะพี่ให้ ก็ที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในยุคยิ่งลักษณ์นั่นแหละ เขาตอบว่าที่ผมทำได้ผมก็จะทำ เพราะผมเคารพรักทั้งสองท่าน แต่เมื่อมันมาเป็นแบบนี้มันลุกลามบานปลายเกินกว่าที่จะคุยกันแล้ว เพราะว่าผมเองถ้าเหตุเพราะผม ผมพร้อมที่จะเสียอะไรก็ได้ เพื่อให้พี่เหลิมและหลานวันมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ผมนับถือพี่เหลิมเพราะอะไร เพราะครอบครัวอยู่บำรุงโดยเฉพาะตัวพี่เหลิมเองและหลานวันเอง ไม่มีประวัติในการทุจริตนะครับ ไม่มีนะครับ ไปดูประวัติตัวพี่เหลิมได้เลย มีแต่เขารักลูกเขา ผมก็รักลูก ใครก็รักลูก ลูกเขาก็ไม่เคยติดยานะครับ แต่ขณะเดียวกัน เขาไม่มีคอร์รัปชัน ไม่มีครับ อันนี้ผมเรียนให้ทราบนะฮะ ไม่เคยติดยา แน่ พูดพาดพิงนะเนี่ยแบบนี้ แล้ววันนี้ครบรอบวันเกิด แต่คนกันเองกระซวกไส้ตัดสายสะดือจิ้มแจ่วเสียขนาดนี้ ตกลงหลังวันเกิดจะอยู่ในฐานราชาโชค หรือเจ๊งกระบงโชคกันแน่ โหนวันชัยคำนวณให้แน่อีกทีสิ โหนเปลวคำนวณมั่ง เสาเล็งลักสิทธิการิยะท่านว่า มิตรสหายบริวารจะกลายเป็นศัตรู ศัตรูจะกลับมาเป็นมิตร จิตจะชีช้ำกระหล่ำปลี ที่ป่วยหลอกๆปุ๊บปับจะป่วยจริง ระวังจะเข้าปิ้งเอาซะด้วย มิตรบริวารกลายเป็นศัตรูที่เห็นอยู่ แต่ศัตรูจะกลับมาเป็นมิตร เอ๋ไก่ว่า นึกไม่ออก ฟังเพลงฮิตชนิดติ๊กตอกแตกขณะนี้ดีกว่า ก็เพลงคิดถึงลุงตู่นี่ไง คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนหยัดอยู่สู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายให้คนไทยยิ้มได้ ให้ชีวิตเป็นราชพลี คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ เฮ้อ เฮ้อ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ เฮ้อ เฮ้อ ยังคิดถึงลุงตู่ กรีดวายตายสลบ Make Long to Great once again เลยนะเนี่ย มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ตรึมเช่นว่า I love smile อยากเห็นหน้าคนร้องจัง เพลงน่ารักและทันสมัยมากๆค่ะ คิดถึงลุงตู่ทุกวันทุกคืนเลยค่ะ ขอบคุณคนแต่งคนร้องมากๆนะคะ ใครแต่งเนี่ยยกนิ้วให้เลยเพราะมาก ดนตรีทันสมัยมากค่ะ แล้วเจ้าของเพลงก็โพสต์ตอบแฟนๆที่เกลียวกราวดอกกระเจียมบานเต็มทุ่งว่าคาเลสเตียนซาวผู้สร้าง เนื้อร้องเราแต่งเอง ได้แรงบันดาลใจจากช่องครูแหม่ม ส่วนเสียงร้องและดนตรีใช้ เอ ไอ จ้า ผมก็ถือโอกาสมอบเพลงคิดถึงลุงตู่ให้มิตรรักนักเพลงทุกท่านทุกรุ่นทุกวัย ตั้งแต่รุ่นตะบันหมากยันปากคาจุกนม และพิเศษเฉพาะท่านทักษิณ birthday จากใจคนแดงแทงใจคนดำ ด้วยฮัมเพลงท่อนนี้นะครับท่าน
คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่
คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ